เด็ก สิบหก นะครับ ใช้ เอ ไอ ทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ยอดวิวมากกว่า หก ล้านบาท และได้รายได้ สามแสน บาทต่อเดือนทำยังไง โดยใช้ เอ ไอ ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคิว Q Money Mentor อีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เราได้ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ อาชีพใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้ครับอาชีพใหม่นั้นก็ แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับผมผมก็เลยจะมาบอกอาชีพใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าใน part ที่แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ดูนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ที่เราได้ทำนิทานนะครับ เกี่ยวกันกับ เอ ไอ นะครับ แล้วก็เอาไปสร้างรายได้นะครับ บนค่าโฆษณาบน YouTube แล้วก็ Facebook นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็เลยมีข่าวใหม่ออกมานะครับ นั่นก็คือตัวของ ai agent นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดเราลองนึกภาพตามนะครับ นั่นก็คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะจองโรงแรมกับสนามบินใช่ไหมเราก็ต้องเปิดหลาย ๆ เว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Agoda trip dot com หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับ เพื่อในการเช็คว่าเว็บไหนถูกสุดแล้วเว็บไหนตั๋วเครื่องบินถูกที่สุดใช่ไหมแต่พอมี Chat GPT เข้ามาครับ เราก็แค่ search ผ่าน Chat GPT แล้วก็บอกว่าให้ Chat GPT หาตั๋ว flight บิน พร้อมสร้างเป็นตารางให้หน่อย ว่าตั๋ว flight บินเนี่ยถูกที่สุดอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตัว Chat GPT นะครับเขาก็จะสร้างมาเป็นตารางแล้วเราก็ต้องเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยไปจองผ่านหน้าเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้ครับมันมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า ai agent และผมไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับผมนั่นก็คือเราสามารถที่จะบอกว่าให้ตัว ai agent เนี่ย ไปหาตั๋วเครื่องบินที่สูงที่สุด แล้วก็ไปจองให้เราได้เลย เราแค่พิมพ์ครับมันสามารถจองให้เราได้เลย มันจะต่างจาก ChatGPT ก็คือ ChatGPT จะมีหน้าที่แค่หาข้อมูลอย่างเดียวครับ แต่นี้หาข้อมูลให้แล้ว แล้วก็จองให้กับคุณเรียบร้อยเลย พอผมเห็นตัวนี้ครับ ผมก็เลยเอามาปรับใช้นะครับในการสร้างนิทานของเรานั่นเองในการทำ YouTube เพราะว่าการสร้างนิทานบน YouTube แบบ เอ ไอ เนี่ยมันคือการให้ ChatGPT คิด แล้วก็เอาไปใช้ตัว Vidu นะครับในการทำวิดีโอใช้ ElevenLabs ในการทำเสียงแล้วก็โพสต์ลง YouTube แต่ละขั้นตอนเนี่ยมันจะทำทุกวันเป็น loop อยู่แล้วเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำเองครับ ถ้าเราใช้ ai agent กัน ถ้าเกิดเพื่อนๆ พี่ๆ พร้อมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับ นั่นคือแฟนเพจของ Q Money Mentor แล้วก็ TikTok ครับ ไค คิว คิว นั่นเอง เพื่อไม่การเสียเวลาครับ ไปรับชมกันครับ ผมขอเกริ่นถึง part ที่แล้วนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ยังไม่ดูนะครับ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวของ ChatGPT นะครับ ที่ขึ้นให้ทุกคนดูอยู่ตรงนี้เนาะในการสร้างตัวของนิทาน นะครับผมความยาว หนึ่ง นาทีเพื่อไปทำเป็น short นั่นเองนี่นะครับแล้วเราก็จะได้ตัวของ อ่าเนื้อเรื่องออกมาใช่ไหมแล้วเราก็จะใช้ตัวของ ChatGPT เนี่ย แบ่งเป็นฉากนะครับผมแบ่งเป็นฉากคิวขอเกริ่นถึงตัวของ part ที่แล้วก่อนเริ่มนะครับนั่นก็คือเมื่อเราทำงานตัวนี้สำเร็จแล้วนะครับ เราจะได้มาเป็นวิดีโอ เอ ไอ ที่ทำเกี่ยวกับนิทาน ผมขอยกตัวอย่างของพี่ท่านนี้เนาะทำเรื่องรักเราไม่เท่ากันนะครับผมเห็นไหมนิทานเนี่ยมันก็จะมีเสียงพากย์แล้วก็ฉากที่สลับไปสลับมานั่นเองนะครับผมนั่นแหละครับเราจะทำวิธีนี้ ซึ่งผมก็ขอเกริ่นก่อนเนาะใน part ที่แล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวของ ChatGPT เนี่ยในการสร้างนิทานความยาว หนึ่ง นาทีนะครับอย่างเช่นที่ผม ได้บอกให้ ChatGPT แต่งมาเนาะ ChatGPT เนี่ยเขาก็จะแต่งมานะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ แต่งเกี่ยวกับกระต่ายกับเมล็ดแห่งความฝันนะครับ ก็แต่งมาเรียบร้อยนะครับ แล้วพอเราได้นิทานแล้วนะครับ เราก็จะทำฉากใช่ไหมเราก็จะบอก ChatGPT ช่วยสร้างเป็นฉากให้หน่อยว่า นิทานเรื่องนี้ต้องมีกี่ฉาก และเนี่ยครับพอเราให้ ChatGPT เนี่ยแบ่งมาเป็นฉากเราก็จะได้เป็นฉากเพื่อเอามาต่อกันเป็นนิทานเรื่องนึงถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่เอาเป็นภาพเดียวจบทั้งเรื่องมันก็ไม่สนุกใช่ไหมนะครับเราก็ได้มาทั้งหมด แปด ฉากเราก็จะขอให้ ChatGPT เนี่ย ช่วยสร้างรูปออกมาในแต่ละฉากนั่นเองเนี่ยครับ ChatGPT ก็จะเจนเป็น รูปภาพออกมา หลังจากที่เราได้รูปภาพในแต่ละฉากใช่ไหมเราก็ใช้ตัวที่สองนะครับนั่นเขาเรียกว่า Vidu เอ ไอ ครับ Vidu เอ ไอ เนี่ยความสามารถของเขานั่นก็คือสามารถเปลี่ยน Image นะครับเป็นวิดีโอได้นะครับอ่าแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับยกอย่างเช่นอันเนี้ยผมก็เปลี่ยนจาก Image นะครับเป็นวิดีโอเกี่ยวกับสิงโตนะครับผมเพื่อให้ภาพมันขยับตามตัวอย่างที่ผมเปิดให้กับทุกคนได้ดูเนาะเนี่ยนะภาพมันขยับไปขยับมานี่แหละครับเราก็ต้องทำมาเป็นฉากที่มันขยับได้ถูกต้องไหมครับอันนี้นะครับเขาก็สร้างมาเสร็จแล้วหนึ่งฉากเนาะเราก็จะมาต่อด้วยนะครับเราก็จะเอาตัวของภาพเนี่ยไปทำเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวดังตัวอย่างที่คิวขึ้นให้ดูนะครับเราก็จะใช้ตัวของ Vidu นะครับตัวนี้ใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็คุณภาพของวิดีโอเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ อัปโหลดตัวของ Image ที่เราได้มาไปนั่นเองนะครับทุกขั้นตอนเนี่ยสามารถทำในมือถือได้หมดเลยนะครับแล้วเราก็กด generate ส่วนด้านล่างเนี่ยเราก็มาเลือกได้นะครับว่าเราต้องการกี่วิแต่ถ้าแปดวิมันเสียตังค์นะครับผมก็ speed ก็ปรับ auto ตามนี้ไปได้เลยนะครับจากนั้นเราก็กด generate นะครับ create นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับภาพการ์ตูนของเราเนี่ยก็จะขยับแบบนี้เลย นี่นะครับเห็นไหมภาพของเราก็ขยับ เหมือนตัวอย่างแล้วนั่นเองนะครับต่อมาครับเมื่อเรามีภาพนะครับมีวิดีโอแล้วนะครับสิ่งต่อมานะครับที่นิทานขาดไม่ได้นั่นก็คือของเสียงพากย์นั่นเองสำหรับใครสะดวกพากย์เองก็พากย์เองนะครับแต่ เอ ไอ ปัจจุบันมันจะมีตัวหนึ่งที่คิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆนะครับเป็นของทาง Google ด้วยแล้วก็ใช้ฟรีนะครับตัวของ เอ ไอ Studio นะครับก็จะมีโหมดของ Gemini Speech Generation นะครับก็คือแปลงเสียงพูดได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครเคยใช้เนี่ยหรือเคยฟังพอดแคสต์ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับสามารถทำเป็นสองคนคุยกันได้ด้วยโคตรเจ๋งนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราเป็นนิทานนะครับเราใช้ตัวเดียวก็พอนะครับผมเป็นคนเดียวก็พอแล้วมาปรับเสียงได้เนาะนะครับเดี๋ยวผม เปิดให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ยินหน่อยแล้วกันนะครับมันอาจจะมีเสียงผมซ้อนนิดนึง เดี๋ยวผมก็คัดลอกนะครับสำหรับตัวนิทานเรื่องนี้เนาะก็ไปวางตรงเทคตรงนี้นะครับวิธีการใช้งานก็วางไปได้เลยนะครับแบบนี้เนาะเลือกเสียงที่เราชื่นชอบนะครับผมผมเอาเป็นเสียงนี้แหละนะครับ แล้วเราก็กดรันนะครับอ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับตัวพร้อมอ่ะและนี่ก็คือเสียง เอ ไอ นะครับที่เราได้มาจากตัวของ Gemini นะครับผม
ชื่อเรื่อง กระต่ายกับเมล็ดแห่งความฝัน กาลครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันเร็วไปช้าไปเราสามารถปรับได้นะครับ เสียงมันเข้าภาษาไทยไหมก็ลองเลือกคนใหม่ได้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราได้ตัวของเสียงแล้ว เราก็เอาเสียงมาใช้นะครับผม อ่า นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาทุกอย่างเนี่ยมาตัดต่อกันใน CapCut นั่นเองนะครับ ใน CapCut นั่นเองนะครับผม กด Create นะครับ แล้วก็กด รูปเมฆนะครับ เรามีเสียงนะครับ มีภาพนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะนะครับ เราก็เอาเสียงกับภาพมาประกอบกันนะครับ ลักษณะนี้ นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ฟัง นะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบฉากครบนิทานหนึ่งเรื่องใช่ไหม แล้วเราก็จะทำการ export ไปนะครับผม อันเนี้ยใน part ที่แล้วนะครับ เราก็จะเล่าประมาณนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้ลองทำนะครับ แต่ปัจจุบันครับมันมี เอ ไอ ตัวหนึ่งที่มาแรงนะครับหรือผมก็เรียกว่าเป็น ai agent ก็คือไอ้ loop ทั้งหมดนั้นนะครับที่เราได้ทำไม่ว่าจะเป็นการส่งให้ ChatGPT ไปช่วยคิด ไปให้ Vidu ในการสร้างวิดีโอ แล้วก็ไปให้ Gemini ครับ gen เป็นคำพูดออกมา แล้วประกบกลายเป็นนิทานเรื่องหนึ่งเนี่ยปัจจุบันนะครับมันมี เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็น แปด เอ็น ครับมันสามารถทำงานแทนเราได้ทั้งหมดนะครับอะไรที่เป็น loop เนี่ยมันสามารถทำงานแทนเราได้หมดเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับผมอ่า และนี่ครับก็คือ flow ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับในการสร้างวิดีโออัตโนมัตินะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ เอ ไอ ตัวนี้ครับมีหน้าที่อะไร เอ ไอ ตัวนี้ครับมีหน้าที่ทำงานเป็นผู้ช่วยของเราครับให้ เอ ไอ คุยกันเองโดยไม่จำเป็นต้องมีเราอ่ะถ้าเกิดเราทำ flow ตัวนี้สำเร็จนะครับเราจะเซตมันแค่ครั้งเดียวแล้ววิดีโอเนี่ยก็จะ on ให้คุณตลอดไปจนกว่าคุณจะมาทำการหยุดมันเองซึ่งไอ้ตรงปุ่มเมาส์ครับผมตั้งไว้ว่าถ้าเกิดผมคลิกเมาส์หนึ่งครั้งจะให้มันทำงานตั้งแต่ เรียก ChatGPT ขึ้นมาสร้าง prompt เกี่ยวกับนิทานนะครับแล้วก็ไปเรียก Vidu นะครับในการสร้างวิดีโอนะครับจากนั้นทำการเอาวิดีโอเนี่ยไปโพสต์ลง YouTube อัตโนมัติเห็นไหมฮะอ่าซึ่ง flow ตรงนี้นะครับ ผมเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมและไอตัวเมาส์ตรงนี้นะครับคุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนจากอ่าเป็นเมาส์เป็นเวลาก็ได้ถ้าเกิดเราเซตเป็นนะครับหนึ่งทุ่มของทุกวันมันก็จะทำงานระบบตรงนี้ครับไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะมาสั่งมันหยุดเองนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะใส่ไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วผมจะเปิดระบบการทำงานของมันให้ดูนะอันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดให้มัน run ทั้งระบบอาจจะใช้เวลานิดนึงในการถ่ายคลิปวิดีโอเนาะนะครับก็คือมันจะส่งนะครับไปหาตัวของ ChatGPT นะครับแล้วก็ให้ ChatGPT เนี่ยไปคุยกับ Vidu ในการสร้างวิดีโอนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการโพสต์ลง YouTube อัตโนมัตินะครับอย่างเช่นที่ผมบอกไปว่าตัวเมาส์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นเวลาได้คุณจะตั้ง ทุกๆสามชั่วโมงก็ได้ทุกๆหนึ่งวันก็ได้ทุกๆหนึ่งทุ่มในของทุกวันให้มัน run flow เนี้ยอัตโนมัติทำได้เลยนะครับผมแล้วระบบตรงนี้ครับสามารถเซตแค่ครั้งเดียวแล้วก็ทำงานให้เรายาวๆครับอืมอย่างเช่นที่คิวบอกครับมันก็จะเป็น เอ ไอ agent และเนี่ยครับคือผลลัพธ์อันนี้คือช่องที่เราทดสอบเนาะนะครับก็จะมีคลิปโพสต์ให้เราอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับลักษณะนี้นะครับซึ่ง flow ตัวนี้ครับถ้าเกิดใครที่ไม่เก่งโปรแกรมเนี่ยผมพูดตรงว่าตัวของคิวเองนะครับคิวก็ต้องร่วมมือกับเพื่อนที่เรียนจบ programming มาเลยนะครับผมเพื่อในการเขียน flow ทั้งหมดนี้นะครับถ้าไม่เก่งโค้ดเลยเนี่ยผมพูดตรงว่าทำยากมากนะครับแต่วันนี้ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็สามารถเอา flow ตรงนี้ที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะ flow ตัวนี้ครับมันสามารถแบ่งปันได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหม นะครับมันสามารถแบ่งปันได้แล้วพี่ๆได้ไปนะครับพี่ๆก็แค่ import เข้าไปใช้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดพี่ๆไม่เคยลองไม่เคยทำนะครับหน้าตาแรกของเขานะครับจะเป็นแบบนี้ครับ จะมีแค่ตัวบวกเปล่าๆหน้าเดียวนะครับผมแต่วันนี้ครับผมมีไฟล์ที่พี่ๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมพอพี่ๆใช้เสร็จปุ๊บนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับการสร้างรายได้ผ่านตัวของ เอ ไอ agent บนระบบ เอ็น แปด เอ็น นะครับโดยไม่ต้องเก่งโค้ดไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับสามารถเรียนกับผมได้เลยครับผมตอนนี้ครับคิวได้เปิดคอร์สตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า YouTube ai agent ครับซึ่งตรงนี้ครับจะให้ flow กับเพื่อนๆพี่ๆไปเลยนะครับจะมีไฟล์ให้นั่นเองนะครับผมแล้วก็พอพี่ๆได้ไฟล์ไปเนี่ยผมจะมีคอร์สนะครับที่จะสอนครับเซตไม่ว่าพี่ไม่จำเป็นต้องเก่งคอมนะครับพี่แค่คัดลอกแล้วก็วางคัดลอกแล้วก็วางทำตามนะครับผมก็จะได้สำเร็จ flow นี้ไปได้เลยนะครับผมยังไม่พอครับในคอร์สตัวนี้นะครับนอกจากผมจะสอนเรื่องเกี่ยวกับ Vidu นะครับจะมีพูดถึงเรื่อง วี อี โอ สาม นะครับที่เป็นคลิปดังมากๆยกอย่างเช่นคลิปนี้นะครับผมอ่าก็คือเป็นคลิป ที่มีคำพูดให้ขยับปากนะครับใช้งานร่วมกับ วี อี โอ สาม เนี่ยเราก็ให้ flow นี้ออกไปนะครับและยังมีอีก flow หนึ่งให้นะครับสำหรับใครที่เล่น Suno บ้างนะครับผมสำหรับคนที่เล่น Suno นะครับก็มี flow นะครับของ Suno ให้ด้วยนั่นเองนะครับ มันจะเป็น flow นี้เลยนั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดพี่ได้ลงคลาสตัวนี้นะครับพี่จะได้ทั้งหมดนะครับสาม flow เป็นแบบ เอ ไอ agent ที่พี่เอาไปเซตแล้วก็ทำตามได้เลยครับผมซึ่งโดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็อยู่ในคอร์ส YouTube ai agent ครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทักไปที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับผมโดยปกติคอร์สนี้นะครับคิวตั้งราคาไว้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะรอบแรกนะครับสำหรับชาว YouTube เอาไปเลยครับราคาพิเศษเหลือแค่เพียง หนึ่งพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้นครับผมอยากรู้ราคาเท่าไหร่ครับทักมาที่ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับแล้วพิมพ์คำว่า เอ ไอ ได้เลยครับกดเข้าไปดูสอบถามรายละเอียดย้ำนะครับลงเรียนวันนี้แถมฟรีสาม Workflow ที่ผมได้บอกไปนะครับผมถ้าหลังจากนี้เนี่ยผมพูดตรงว่าผมไปเรียนกับต่างชาติมาแต่ละ flow เนี่ยเขาคิดตังค์หมดเลยครับและยังไม่พอลงคอร์สเรียนเนี่ยเขาก็คิดตังค์เพิ่มปรึกษาเขาก็ยากนะครับผมฉะนั้นแหละครับวันนี้ราคาดีที่สุดนะครับสำหรับชาว YouTube ในคอร์สครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้พิมพ์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม